กระแสของพรรคก้าวไกลนะครับตอนนี้ยังดีอยู่แม้ว่าศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยจะส่อออกมาแล้วว่าเรื่องของยุบพรรคการเมืองเนี่ยและการยุบพรรคก้าวไกลก็จะร่อแร่ร่อแร่ซึ่งตอนนี้ประเด็นเรื่องของการยุบพรรคก้าวไกลกำลังรอลุ้นอยู่นะครับแล้วตอนนี้ต้องบอกว่าการมีปฏิกิริยาออกมาดิ้น นะโดยเฉพาะคนที่เป็นด้อมส้มโดยเฉพาะคนที่สาวกก้าวไกลแม้แต่คนในพรรคก้าวไกลอย่างผู้นำฝ่ายค้านคุณต๋อมชัยธวัชตุลาธนเนี่ยนะครับก็ยังพูดว่าศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยไม่มีอำนาจยุบพรรคการเมืองวันนี้เรามาไขความลับกันว่าศาลรัฐธรรมนูญจะไม่มีแล้วใครจะมีกันแน่ครับอาจารย์เสรีครับ
คือเขามองว่าอย่างนี้ เขามองว่า เรื่องของการที่จะยุบพรรคหรือไม่ยุบพรรคเนี่ย มันเป็นเรื่องที่เป็นกฎหมายพรรคการเมืองของกกต.ส่วนศาลรัฐธรรมนูญมีหน้าที่วินิจฉัย เพราะฉะนั้นเนี่ยศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ย มันเป็นการเซาะกร่อนบ่อนทำลาย
บ่อนทำลายแล้วก็ได้ยินแล้วนะ
แล้วก็ศาลสั่งให้หยุดการกระทำ
หยุดการกระทำ
เพราะฉะนั้นถ้าเขาหยุดการกระทำก็แปลว่าเขาได้ทำตามที่ศาลรัฐธรรมนูญได้สั่งแล้ว ส่วนการยื่นยุบพรรคนั้นเป็นการยื่นจากกกต.ซึ่งมีกฎหมายพรรคการเมืองอยู่ในมือเขาก็มองว่าโดยศักดิ์ศรีแห่งกฎหมายเนี่ย
ครับ
กฎหมายที่ ควบคุมรัฐธรรมนูญนั้นย่อมสูงกว่ากฎหมายที่ควบคุมพรรคการเมืองของกกต.เพราะฉะนั้นเนี่ยในเมื่อศาลรัฐธรรมนูญสั่งเพียงให้เขายุติเลิกที่จะเอาเรื่อง112มาหาเสียงแล้วเขาก็ยุติแล้วเขาทำตามคำสั่งแล้วดังนั้นจะมายุบเขาโดยที่กกต.เป็นคนยื่นกฎหมายที่กกต.ถืออยู่มีศักดิ์ต่ำกว่ากฎหมายที่เกี่ยวข้องกับหน้าที่ของศาลรัฐธรรมนูญ จึงมีคนบอกเฮ้ย ก็ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยเขาผูกพันทุกองค์กร แล้วจริงๆแล้วเนี่ยกฎหมายพรรคการเมืองที่กกต.ก็ถืออยู่เนี่ย ก็จะต้องร่างภายใต้ข้อกำหนดของศาลรัฐธรรมนูญ
ใช่
เขาจะร่างขึ้นมาแย้งกับศาลรัฐธรรมนูญไม่ได้เพราะฉะนั้นเมื่อทางด้านกกต.ยื่นไปตามหน้าที่ของเขาที่มีกฎ
ทำไมใช่
สอดคล้องกับรัฐธรรมนูญและทำไมศาลรัฐธรรมนูญจะยุบเขาไม่ได้
ไม่ได้ ถ้าก็ยืนกรานว่าตัวเองยังไงก็บอกว่า จะไม่ยุบตัวเองจะไม่ทิ้งพรรคนี้ตัวเองจนกว่าจะมีหน่วยงานหนึ่งที่จะมาชี้ชัดว่าเฮ้ย ขอยุบพรรคคุณ
นั่นก็คือศาลรัฐธรรมนูญไงแต่ที่ได้วิธีสู้ของเขาเนี่ยศาลรัฐธรรมนูญไม่มีหน้าจะยุบสู้แบบนี้ยังไงก็แพ้
เพราะฉะนั้นธงทางการเมืองของก้าวไกลเขาคืออะไรนอกไม่ใช่เรื่องกฎหมาย
ของเขาก็คือศาลรัฐธรรมนูญไม่มีสิทธิ์จะยุบเขา
แค่นี้
ศาลรัฐธรรมนูญนั้นเพียงแค่สั่งให้เขายุติไม่เอามาหาเสียงแล้วเขาได้ทำตามแล้วไงล่ะ
แต่ทุกวันนี้ก็ไม่ได้เห็นหัวศาลรัฐธรรมนูญเลยนะเวลาเขาพูดจาวิพากษ์วิจารณ์เขามองว่าโอ้โหศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยมันไม่ควรจะมีอยู่เลยซ้ำ
ใช่ คือนอกจากไม่ควรจะมีหรือถ้ามีอยู่ก็ต้องลดเรื่องของอำนาจลง
อำนาจ
สิ่งหนึ่งที่เขาเคยพูดชัดเจนมากคือเขาพูดว่าอะไรรู้ไหม ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยกำลังก้าวก่ายการทำงานของนิติบัญญัติคือตุลาการนิติบัญญัติบริหารเนี่ยแยกกัน ดังนั้นการที่ เขายื่นกฎหมายอะไรเข้าไปในสภานิติบัญญัติก็เป็นเรื่องของนิติบัญญัติศาลรัฐธรรมนูญซึ่งเป็นฝ่ายตุลาการจะมาบอกว่าไอ้เรื่องเอาเข้าไม่ได้ไอ้นี่เข้าไปแล้วผิดรัฐธรรมนูญเขากล่าวหาว่าตุลาการเนี่ยไป ก้าวก่ายนิติบัญญัติเอ้าถ้าเกิดนิติบัญญัติออกกฎหมายแล้วมันแย้งกับรัฐธรรมนูญปี60แล้วศาลรัฐธรรมนูญจะนั่งเป็นใบ้อยู่เหรอ
นั่งอยู่ทำไมใช่แล้วการที่ตุลาการศาลเนี่ยจะพิพากษาตัดสินประเด็นของก้าวไกลอะไรก็ตามเรื่องพิธาเรื่องก้าวไกลก็มีหน้าที่โดยตรงบางอย่างตัดสินถูกใจยังไงก็โอเคก็ยังอย่างน้อยก็ยังดีว่าศาลรัฐธรรมนูญก็ยังที่จะพอมีมาตรฐานมีตราชั่งที่ตรงแต่พอเมื่อไหร่ก็ตามตัดสินหรือวินิจฉัยว่าโอ้โหตอนนี้มติ9-0 เอกฉันท์ก้าวไกลผิดคุณพิธาผิด
นะเขาเรียกว่าก้าวไก่เขาบอกว่าก้าวไก่
เป็นยังไง <laughs> อันนี้คือก้าวไก่
ไม่ให้คนนี้เป็นนายกก็คือก้าวไก่บริหาร ไม่ให้แก้กฎหมายนี้ก็คือก้าวไก่นิติบัญญัติเขาพูดอย่างนั้นตอบแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ก้าวไก่มันคือการคานอำนาจ
ขาดอำนาจ
ถูกไหม
ใช่
เมื่อนิติบัญญัติจะออกกฎหมายที่ไม่เข้าท่าตุลาการก็ต้องเข้าไปคานอำนาจว่าอันนี้ทำไม่ได้หรือถ้าเกิดฝ่ายบริหารจะแต่งตั้งใครที่มีคุณสมบัติไม่ครบถ้วนและตุลาการศาลรัฐธรรมนูญชี้ว่าคนคนนี้เป็นไม่ได้ไม่เรียกว่าก้าวก่ายบริหารแต่เรียกว่าคานอำนาจ
อ้าวก็ในเมื่อ ถ้าอำนาจออกมาแบบนี้ก็จะกลัวทำไมอ่ะนี่ไม่เห็นจะต้องกลัวอะไรเลยเขียนเสือให้วัวกลัวแล้วยังไงอ่ะ
คือเขาพยายามอันนี้พี่ว่าไม่น่าจะใช้คำว่าเขียนเสือวัวกลัว
จะใช้คำว่า
ต้องใช้คำว่าตีปลาหน้าไซ
ให้นะ
ตีปลาหน้าไซแปลว่าพูดล่วงหน้าว่าอย่ามาทำกับฉันอย่างนี้ แต่เขียนเสือให้วัวกลัวแปลว่าเขียนเสือแต่จริงๆไม่ใช่เสือ
ไม่เสือ
ให้เสือดูวัว ให้วัวเนี่ยดูเสือแล้วเกิดกลัวแต่ไอ้เสือนั่นมันเป็นเสือที่เขียนขึ้นมามันไม่มีอำนาจอะไรหรอกเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วการที่ชัยธวัชทำอย่างนี้ไม่เรียกว่าเขียนเสือให้วัวกลัว
ดูเสือ เรียกว่าตีปลาหน้าใส
ต้องเรียกว่าตีปลาหน้าไซมึงอย่ามาตัดสินกูอย่างนี้นะ
<laughs> อ้าวอาจารย์แต่ถ้าดูผลสำรวจนะผลสำรวจซูเปอร์โพลเอาสักหน่อยเนี่ยนะชี้ชัดพายุการเมืองระอุนำสู่ขัดแย้งบานปลายหากยุบพรรคก้าวไกล
นี่คือคำขู่
ถ้าอันนี้เขียนเสือให้วัวกลัวได้ไหม
ใช่อันนี้คือคำขู่
นี่เดี๋ยวฟังดูกันหน่อยนี่นะในโพลนี้เขาแสดงให้เห็นถึงอะไรบ้างเขาบอกว่าเขาถามถึงเหตุปัจจัยที่ทำให้การเมืองไทยเนี่ยร้อนระอุสู่ความขัดแย้งรุนแรงใน5อันดับแรกคนส่วนใหญ่เนี่ยที่เขาไปสำรวจมาก็บอกว่า 84% เลยนะครับที่คิดว่าวิกฤตศรัทธาต่อผู้นำการเมือง ร้อยละ 83.7 กระบวนการยุติธรรมล่มสลาย 66.3 ล้มเหลวในการแก้ปัญหาเดือดร้อนของประชาชน 50% บอกเสื่อมศรัทธาต่อองค์กรอิสระและร้อยละ 48.9 ยุบพรรคก้าวไกล โอ้
โอ้ยมันอยู่ข้างล่างนู่นต๊อบที่ไม่เห็นจะกลัวเลยดูเอาข้างบนนู่น ดูข้างบนสิเขาเองไม่ศรัทธาเหล่าบรรดาผู้นำทั้งหลายซึ่งอันนี้อาจจะถึงตัวนายกรัฐมนตรีด้วยก็ได้
อ้าวแล้วอย่างเรื่องกระบวนการยุติธรรมล่มสลายมันก็ไม่ได้มาจากพวกด้อมเหรอ
ไม่ใช่ นี่คือเรื่องนักโทษเทวดาต๊อบ ไม่เกี่ยวกับเรื่องด้อมเลยเรื่องด้อมอยู่ที่48นู่นไปกลัวอะไร84ข้างบนน่ะคือตัวคุณเศรษฐา แล้วก็ไอ้
อันที่สอง
83.7 นั่นคือคุณทักษิณ
ทักษิณ
นะคะ66อะไร
ปากท้องไหมความล้มเหลวในการแก้ปัญหาเดือดร้อนของประชาชน
กูรอ10,000กูไม่ได้ โอเคต่อไป
เสื่อมศรัทธาต่อองค์กรอิสระ
อันนี้ละศาลรัฐธรรมนูญ
มันก็ 50% เลยนะ
เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งเอาไอ้4 50กับ48ไปชนะไอ้84สิ ตีความโอ้นี่ต้องมาเรียนวิจัยกันใหม่แล้วอันนี้ที่บอกว่าโอ้โหพรรคก้าวไกลเนี่ยถ้าเกิดไปยุบเขาก็จะมานะอันนี้เขียนเสือให้วัวกลัว แต่ถ้าบอกอย่าไปยุบฉันนะฉันไม่ผิดนะคุณไม่มีอำนาจชนะอันนี้คือตีปลาหน้าใส
เอาละครับวันนี้ไขความลับกันแหม่สนุกสนานทีเดียวเรารวมถึงข่าวสารการเมืองที่เหตุเราจะเห็นว่าเหตุที่ทำให้การเมืองร้อนระอุนั้นน่ะไม่ใช่เรื่องของการที่ยุบพรรคก้าวไกลแต่เป็นเรื่องอย่างอื่น
ไม่ใช่เลย คุณเศรษฐาจะต้องทำตัวให้น่าศรัทธามากกว่านี้แล้วเรื่องของการจัดการคุณทักษิณเนี่ยทำให้มันหายกังขาสักทีได้ไหม
ชัดเจนนะนี่คือคำถามที่รอคำตอบอยู่นะครับ
มาร่วมสนับสนุน TOPNEWS นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ